อันนี้ละยาพอลูกหลานพวมเล็งจ่อสิตัดต่อนิทานทำลำให้ส่งความคุยยานเพิ่นถุย น้ำลายโฟง ลงความรอคอยท่าสิเอากลับไปสอน วมความโบราณเพิ่นกล่าวว่าคนเฒ่าเพิ่นว่ามา ละปลาซีดบ่ได้กินหนังบ่ได้ห้องหนังสั่งกระดูกแขวนคอนิทานล้ออยู่ทางหน้าสุภาษิตเพิ่นจิตบอกเด่น ชีวิตคนยอกย้อนละครเลกะบ่ผ่านเฮ้ย คือจังในคืนนี้พอลาที่พ้นผ่านยามเวกันน้ำหมอกย้อยโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยคอยนอนเพ้อดอกพวงฝัน ฝันว่าไปข้าบ่วงพวกนายผ่านดักบ่วงบ่วงมันพันผูกคอ หาทางดินกะบ่ไหว เออ โอ้ยจนอินหิวริ้วลาเพื่อหลวงตาเอินมาโอ้ สาย โอเรนหนอบาดยามหมู่เมื่อขึ้น หัวใจเต้นเฮ้ย อยู่บ่เศร้าหัวใจเต้น อยู่ บ่เศร้าเด่นหนอ โอ้ ย แฟนหมอลำเอ้ย พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่นอนสลาเกิดฝันต่างผมถึงห้องถึงค้างฝันว่าไปถือบ่วงมันพันเกี่ยวหัดข้อพนา ดิ้นจังไหนก็บ่หลุดกันยังว่าดิ้นเท่าไหร่ก็ไม่หลุด จะมันเพียงอีหยังดอก บ้าเมื่อนี้ ถ้าสิไปบอกสู่หลวงตาฟังบ่ให้เล่าแก่ความฝันให้บ่จังมาว่า ฝันจังหนึ่งคือจังคนสิมาตีข้องนี่ล่ะ ขันสิมาคือน่านมาตายมันเถอะผู้นี้ ผู้ขาแห่งคืนน้ำพ่วมฝันอยู่ฝันอีหยังว่าฝันว่าเหาะบ่วงหัดข้อวันนี้แม่ อันฝันผันมันคนปึกฝันได้บาดนี้ ปลดออกก็บ่เป็นก็ยังว่า ดินจังไหนก็บ่หลุดก็ยังว่า เอ้า ว่าแม่นฝันเพิ่นมาตีอีหลีตัวกองว่าย่ามนี่มันย่ามทอดกันหลอนตัวเนี่ยพระเทศสักวันสัน
โอ้ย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 
พอได้รับกันหลอน
เอาถือข้องไปแน่ตีให้แน่ เจ้ามองเจ้ามองเจ้าค่ะเอ้
อันว่านก น
ย
กคนนกมันกังห้องอยู่กู
เอา อยู่นี่ก็มีพระเทศท่านบอก
อันว่า โอ้ยให้เทศเราไหนทอดทอดก็ทอดโลดทอด
เอา
เอามันมุดเจ้ามาอย่างคน
อัน
ว่ามันมาทอดกันหลอน
ไอโหดอยู่ได้เนาะ ไอโหดอยู่ได้เนาะ
เอากับแม่นตัวในหูเบิดตนเบิดโตดีนะ มันมุดเจ้ามาอย่างคน
ป้าดคือรอถึงพวกเขาในแมน
เอาก็คนรอเนาะ หล่อไม่มีวันโรยเขาว่า
ไอโหด
หือ
คือว่าจังสี่ดอก
ว่าจังไหน
อันสาวคำนางน่ะเพิ่นมีลูก
หือ
คำนางเพิ่นมีลูกกินบักเขือเจ้าหั่นล่ะ
มีลูกบ่มีพ่อน่ะ
มีลูกบ่มีพ่อ
วาย
บาดนี้บาดนี้บาดนี้ฟังข่อยเว้าให้จบก่อนไอ้
เอาว่าจังไหน
อันพ่อพญาเพิ่นให้ข่อยมาตีคองลองเปล่าคนลอยเอ็ดเจ็ดหัวเมือง
เอามีร่องเปล่าน้ำคุณบอก
เออ
เอา
บัดนี้ลูกชายเพิ่นบ่มีพอผู้ใดสมัครสิไปเป็นพอเพิ่นก็เข้าไปในเมืองพร้อมกันกับหมู่ข่อยเจ้าสิไปบ่เจ้าบ่อยากได้บ่เมียพญาน่ะบ่อยากได้บ่ เจตพลหลานชายเพิ่นน่ะบ่มีพอ
เดี๋ยวข่อยสงสัย
ส่งอีหยัง
มุเจ้ามาตีข้องร่องเปล่าเอาไทยละเอียดเกียรติหัวเมืองปฏิ
ทานละข้ามบ่อยเอาวันนี้
กาฬสินธุ์เขาบ่เอา ข่อยมันสิได้ไปฮะนี่
อ้าวเจ้าก็อยู่สมป้อยนี่ก็ไปน้ำกันตัวเนาะบ่ฮอดสารคามก็ได้
บ่ แล้วคันท่าเจตพ้นหลานของพญาเลือกข่อยเด้เพิ่นสิเฮ็ดจังได
สิไปอยู่ติ เอาเลือกเจ้าเจ้าก็ได้เป็นพ่อจิตพลตัวเนาะได้เป็นผัวคำนาง
เอาเพิ่นบ่แวงมุ้งแวงบังให้จักหน่อยเนี่ยบอก
ก็แบ่งให้หดเครื่องนึงบุญว่าแต่ได้หน่อยๆล่ะ
คันผู้ใดกันเกณฑ์ถ้าพ้นเลือกเป็นพ่อเนี่ยเพิ่นสิให้นั่งเมืองเครื่องหนึ่งบอก
แม่นแม่นแม่น
เอามันถือบ่แงงจะแงงอยู่จังซี่บอกอันเครื่องหนึ่งเพิ่นสิเอาไว้เฮ็ดอย่างนั้นนี่ เอาไว้แต่ปลูกข้าวโพด
ปลูกบะคือไปนั่นแหละเนาะ
คอยว่ามันปลูกอ้อยเขาบ่ให้จูดได้คันปลูกอ้อย
เอากับว่าจูดเนาะปลูกแล้วเขาไม่ได้จูดก็ลอยหุ่น
ก็เป็นตาตัดหยาบอย่างนี้
อันเบ้าก็ดูสิไปอยู่บ่
เอาจังซี่ล่ะคอยเข้าใจแล้วเอาหมูเจ้าไปตีทั้งไม้ซะเด้อ
เอาจังไหน จ้า
มืออื่นที่
มืออื่นเศร้า8 โมงเช้าไปร่วมกันอยู่หน้าบัลลังก์เฮินเพิ่นก็สิให้เลือกเอาพอให้เจตพ้นนี่มาเลือกเอา
เออ ให้เตรียมข้าวต้มขนมไปน้ำบอล
แม่นข้าวต้มขนมได้ไรสีออยลูกชายเพิ่นได้เจ้าก็เอาไปตัวละไอ้
บอก
แม่น
ขัดเกณฑ์จะพ้นมาเลือกเอาของกินน้ำไผ่เขาสิ
ผู้นั้นได้เป็นพอ
บอก
เจ้าไข่สิใส่โย่ให้เด้อ
ว่าหาขนมใส่นอกบาท
ขนมจี มันสิยากจี้เขาจี้จี้เขาจี้ใบเขาจี้ไปให้กิน
เงิน บอก เอาคอยเข้าใจแล้วบาท
ขั้นสั้นพวกไข่สิเมื่อก่อนเด้อสิไปหาตีของลอกเป้าของอื่นก็เอาของเฮาหมู่เจ้า
ไป ไปตีทั้ง ไป ไปตีทั้งป้าก็เอ็ดไปพุ่น
อย่าลืมเด้อสิไปเป็นกองเชียร์ให้เด้อไอ้เดี๋ยวไปเป็นกัน
ทั้ง
ลูกเคยพญาเด้อ
ไปตีทั้งอื่นบาทนี่ แม่นบ่น้อบาทนี่ ตั้งแต่พัด ออกจากท้องหลวงตามาบ่เคยเห็นในเมืองจ้า เถื่อ มันมาสิหูจักว้ายลืมถามตั้มไปทางใดผู้นี้ไปซีเลนบอดในเมือง ไปถือบ่น้อบาทนี่
สองเล่นละลาสองเล่นละลา
แฟนแฟน โอ้ย แฟนแฟนเอ๋ยจังว่าเงียบเงียบหน่อยว่าค่อยค่อยอย่าคุยกันเติมน้ำมันเศร้าพักสัวประเดียวโอ้ยสิพายาย ไขกุญแจแย่ลงส่องร้องติดเสียงสตาร์ทเครื่องเหยียบคันเร่งทดลองเสียงปล่อยน้ำมันออกล้อลื่นเสียงกระหึ่มสั่นละทวง ขาซ้ายขวบเหยียบขาจนจำตีนบ่ทันโดนใบมงโอ้ยเสียพายาย ผมเสียพาผู้ฟังพายไปอุดรน้องคาย โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ยพาไปออดใจงอน บอนบ่เคยพบพอขันเห็นแล้วจังอวยคืน พี่น้องเอ๋ยอันว่าบุญว่าเปลืองถือเป็นเรื่องคำสอนเด่น ผู้บ่อนทองถึกทำดูบ่ยอมเชื่อ เกลือต้องเค็มไฟต้องร้อนนอนจอดตายแต่ของเน่าสิเฮ็ดเฮือนต้องเบิ่งเสาอุปกรณ์ก่อสร้างเพียงพร้อม จังสิงาม สิ่งที่เย็นนั้นแม่นน้ำโบราณว่าบ่มีผิดบาปคือไฟบุญเย็นดังทานโอ้ยกระแสน้ำละบ่เลื่อนกดความเกิดสงครามบ่อนเดือดเกิดเสนียดจันไหลเกิดเพราะภัยเลือดร้อนแม่นอนใน เอ่ย บ่ อิ่มตาละน้อยาย เอ้ยวันนา วันนา รับเหรอ ฟ้อนจังหน่อยก็ได้เอาล่ำเปิ้นนี่ล่ะ จังได้ฟ้อน
บ้านเลย
เอาฟัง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 เอาฟัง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 เสียงดังเริ่มมาอีกแล้วเปิดเครื่องสิครับรับฟังให้มันแจ๋วคุณส่งมาแล้วเปิดเครื่องเสียงดังแต่ก่อนเคยฟังเพลงลูกกรุงคุณตาก็ลุงไปฟังเพลงกินเบียร์แต่ก่อนเคยฟังเพลงลูกกรุงคุณตาก็ลุงไปฟังเพลงกินเบียร์เดี๋ยวนี้ยุคหมอลำเพลินมันไม่เสียเงินคนละกี่สตางค์แม่คงไม่เข้าบรรยากาศเพราะมันรสชาตินั่นเป็นสีซึมซึมแม่คงไม่เข้าบรรยากาศเพราะมันรสชาตินั่นเป็นสีซึมซึมเราขาวมันจึงเข้าท่าเพราะใหญ่ มาขอเลยควักสตางค์ไปซื้อมาที่สักขวดมาใส่คนละจวดให้มันสีมือไปซื้อมาที่สักขวดมาใส่คนละจวดให้มันสีมือพอเทปฟังหมอลำเพลินคุณส่งจะเดินให้เราได้ฟังเพื่อเทปให้มันแรงๆพวกเราคอยแบ่งสิโลกขึ้นเต้นรำวิเชียนลุกขึ้นทำท่าคนที่สองสมาคมอาจารย์สมพงษ์เราขาวโชเฟอร์ไปซื้อคนที่ไปถือจนว่าจะเป็นลมผมได้บอกคอเราเขาเอ่ยบอกเคยก ฟ้อนมาหยอดใส่กัน ฉันคงแบ่งให้เธอจอกคนนั้นก็บอกแบ่งให้พ่อใหญ่สี พ่อใหญ่มีแบ่งให้พ่อใหญ่สาจนพ่อใหญ่มาที่ลุกขึ้นเต้นลามเจทำเดินมาบังเอิญมาเจอเทพกำลังก็เลยเปิดตามองพี่เคยลุกขึ้นทำท่าน้องเมียเดินมาก็เลยฟ้อนเกี่ยวกันมันแต่นอพอใจพี่เคยน้องเมียยิ้มเป็นพี่เคยเมืองแอวเบิดขวดแล้วสองประตืมซื้อมาจับมาเอาอามวนเฮฮาจนคนเอาเหล้าไล่เต็มเต็มกระดาษมากล้าหลับบ่ได้เพราะมันฟอนบ่ดีฉันที่เชิญออกมาลามฉันที่เชิญออกมาลามที่โป่งเอวกลมเมืองคำเมียเป็นคนละดอกผัวเป็นเก่าเสียต้องเมียเหลือว่าเทพรุ่งโรจน์ฉันอยากแม่ก่อนพระราชีเกี่ยวกันเอามันเรามาดื่มรวมกันแล้วมาดื่มรวมวงฉันมองเธอก็จิ้มคนนั้นก็หยิกกับแกล้มไปด้วยเขาปลาเอามาอีกสิ ต้มยำเอามาอีกถ้วยแล้วพากันช่วยเอามาใบใครกินเหล้าก็เมาเต้จังหวะคันกินเหล้าก็ฟอนไทยบ้านเพิ่นสั่งป้าห้องบังสีไม่คนดีป้าห้องบังสีไม่คนดีเฮาจะมีแล้วกันจะมวนเฮฮาจนมวนเฮผู้หายโดน
อันนี้ละคุณยาย อย่าได้ตีหลวงได้ใส่พวกหมูไทยขุน ไปกันเอาสาวเมือง มาเสียงดวงในวัน นี้ และทำพิ สันเจ้าเอาหมูก็มาใส่ มีหูเทียนและดอกไม้ มาวางไว้ ก่อนปลำ เจ็ดละตีเรื่องลำคนไหลลังมาห้อง ได้ยินท้องท้องเสียงสนั่นเนืองดังกอง และมีจังผู้เจ้าข้านายทหารและตำรวจภัยก็ปวดเจ้าเจ้าใครเขา ดอกอะไร เจ็ดละตีเรื่องได้คนไหลลังมาห้องได้ยินท้องท้องเสียงสนั่นเนืองดังกอง มีจังผู้คนเท่า50 ปี60 กว่าไปเป็นผัวอีลาสิมาแทง แต่จะได้ โอ้ยน้อโอ้ยละนา เอาคำนางเอ้ย เมื่อนี่เป็นเท้า ใส่เรามานั่นมาแท้คนก็ได้คือจังเฮาไปตีของลองเปล่าคือนั่นมาแท้ มาเบิดละตี เออ
แต่ว่าข้านั่งเตรียมพร้อมนี่ล่ะ
เอาคำนางเอ้ย อันอีหลากะเสียงมึงดูบาดนี่เสียงเจ้า เอาเจ้า
เอาเสียงบังเด้อหลายเด้อเสียงวาสนาผู้ใดสิเป็น พ่อเจตพลนั่นให้เจ้าเสียงผู้ใดสิ เป็นพ่อของมันนั่นมันสิไปหาดอก เด้อบักลาเด้อ หาเอาผู้งามๆผู้
โอ้พ่อใหญ่ เจ็บที่พ้นสิเลือกเอาเองดอก
เอากันมาเบิดแล้วคำนั่งขออธิษฐานได้บาดนี้ ส่วนคำนางแนวบ่เคยมีสู้เอาใช้ได้มาเป็นคู่ สาวคำนางก็อย่ากลัวมีใจ สู้เสื่อนโซ ว่าสาธุสาธุ สาธุเด้อ สาธุเด้อเห็นพงฟ้า เทวดาลงมาลำจุดธูปบูชาธรรมผู้มานำแต่ฟ้า ผู้มา แต่สวรรค์ ขอให้บันดาลเท้าเจตพลไปลึงแกน ขันแม่นขาดแต่แทน สายนั้นมาตั้งแต่ ฟ้า ให้บา เท้าไปพบพาน พ่อถือหวานถือสมนมได้ก็แล้วแต่ เทพเจ้าให้เลียวเลย พาเจ้าว่าไปเบิ่งหน้า บิดาไทย เอียพอขี้เงา น้อง โอ้ย ลานา ลานา
เมมเต็มแล้วพ่อใหญ่สิงห์
สาธุเด้อ ผู้ชายที่เขามาอยู่ในปรำพิธีแห่งนี้ คันมีครูข้องสองสอนของคำนางแต่ชาติปางกร ขอให้มาโดนใจของท้าวเจตพลเข้าไปใส่พ่อเฒ่าสิได้มีพอต่อไปในอนาคตในตอนสาธุ เจตพลอธิษฐานบอ
เออ 52ไร่อยู่แล้วเว้ย เต็มเลยนี่ถ้าบ่ต่ำกว่า500นะกูว่า
คนก็อธิษฐานว่าให้ได้พอไว้นี่แหล้วล่ะ
เขาว่ากันปานนี้ก็บ่ต่ำกว่า 500
ให้ได้พอน้ำเขาเนาะ
อธิษฐานแล้วละบ่จ้า
ถามแล้วแล้วแม่กำนัน
เอา ผู้พ่อประกาศบาด มีความประกาศบ่ประกาศ
อ้าวบัดนี้ ชายหนุ่มฉกรรจ์ทั้งหลาย พอสิเว้าให้ฟังเด้อ มามื้อนี้ เสียให้เจตพลนี่เลือกเอาเป็นพอผู้ใดมีวาสนาสูงส่งจะได้เป็น
ว่าจะเป็นมาเลือกพ่อเลือกลูก
หลานเขยพญา โอ้เป็นลูกเขยเป็นลูกเขย เป็นลูกเขยพญาเจตพลจะได้ ไปนั่งตักหรือว่าไป ขอ อยู่นำให้เจ้าระวังดีๆให้เจ้าจะเป็นลูกเขยพญาเด้อ สาธุ ขอให้ผู้ข้าได้ลูกเขยอันเป็นพญาเด้ออย่าได้ จะให้ได้คนนั้นขี้ลายลายคนถูกๆอันคนเจ้าบ้านเจ้าเมืองอย่าให้ผู้ข้าได้ให้ได้เจ้าเมืองนั่นเจ้าเมืองนี่เจ้าซ้ายนั่นเจ้าซ้ายนี่สาธุมีหูมีตาเด้อเทวบุตรเทวดาให้ได้ลูกเขย
เอา ประกา
อันเป็นนี่เด้
ศแล้วก็เชิญนั่งพอพญา
อ อ่ะไปดิแล้วแล้ว
ประกาศแล้วก็เส้นดัง
เอา
เจตพลก็ไปหาเรื่องคนที่พูด
เบิ่งแม่บักลา เบิ่งเด้อผู้ใด